กลับเข้าสู่ NBT News ภาคค่ำค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องบอกว่าท่ามกลางกระแสการแข่งขันกันเรื่องของเรตติ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราจะวัดกันเยอะในวงการทีวีดิจิตอลเนี่ยนะคะ
ครับ
แน่นอนค่ะสำหรับ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาถึงแล้วรับตำแหน่งแล้วก็เข้ามาแล้วบอกว่าเน้นย้ำเลยให้กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยและสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยอยากให้เป็นที่พึ่งของประชาชนนะคะนำเสนอข่าวรายการต่างๆที่ทันเหตุการณ์รวดเร็วทันใจมีความน่าเชื่อถือทันโลกด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายค่ะให้กรมประชาสัมพันธ์นะคะโดยนางสุดฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะนำข้าราชการนะคะพนักงานเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับโดยมีการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมไปยังสำนักประชาสัมพันธ์เขตประชาสัมพันธ์จังหวัดสทท.และสวท.ในส่วนภูมิภาคเนี่ยมาร่วมรับฟังการมอบนโยบายและแลกเปลี่ยนข้อมูลการทำงานในแต่ละพื้นที่ด้วยค่ะหลังจากนั้นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางมาติดตามการทำงานของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT นะคะก็มาที่ช่องเรา
ครับ
เนี่ยนะคะบรรยากาศตอนที่มาถึงมารับฟังปัญหาแล้วก็อุปสรรคการทำงานค่ะท่านก็ได้เยี่ยมชมขั้นตอนการผลิตข่าวในกองบก.ด้วยแล้วก็เยี่ยมชมสตูดิโอข่าวพร้อมกับให้สัมภาษณ์นะคะว่ากรมประชาสัมพันธ์เป็นองค์กรสื่อของรัฐที่มีความสำคัญเป็นสื่อกลางในการส่งต่อข้อมูลนโยบายและผลการดำเนินงานของรัฐบาลสู่ประชาชน ขณะเดียวกันก็เป็นองค์กรที่ช่วยสะท้อนเสียงของประชาชนมาสู่รัฐและควรปรับภาพลักษณ์กรมประชาสัมพันธ์ทั้งสื่อทีวีวิทยุให้มีความน่าสนใจน่าติดตามรักษาฐานผู้ชมเดิมดึงดูดกลุ่มผู้ชมใหม่เน้นการประชาสัมพันธ์นโยบายต่างๆของรัฐบาลที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนและเน้นช่องทางสื่อใหม่ให้มากยิ่งขึ้นไปฟังเสียงคุณพวงเพชรชุนละเอียดค่ะ
จริงว่าเราเป็นสื่อของรัฐ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้เราต้องเชื่อถือได้ตรวจสอบได้ และข่าวทั้งหมดนั้นไม่ว่าจะเป็นผลงานของรัฐบาลนะคะก็มุ่งเน้นที่จะทำให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นการให้เข้าถึง นโยบายต่างๆนะคะที่รัฐทำให้กับประชาชนนั้นก็อยากจะให้ครอบคลุมไปถึงทั้งประเทศทุกชนทุกวัยนะคะครอบคลุมไปถึงทุกวัยเพื่อว่าจะได้รับรู้ว่านโยบายของรัฐที่จะทำให้ประชาชนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เรื่องการสื่อสารทางออนไลน์นั้นจะมีประเด็นเยอะนะคะแล้วก็คนก็นิยมที่จะดูข่าวสารทางออนไลน์ เพราะฉะนั้นเราก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของออนไลน์ให้กับกรมประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ท่านก็เข้ามาให้สัมภาษณ์ในช่วงข่าวเที่ยง NBT นะเจอพี่เชอรี่พี่ป๋องวีรศักดิ์นั่นเองนะคะก็แน่นอนค่ะว่าเราก็ยังคงเป็นช่องที่จะเป็นสื่อของรัฐที่จะประสานงาน
ครับ ครับ
แล้วก็คอยประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของข่าวสารให้ทันเหตุการณ์ด้วยค่ะ
เป็นการสร้างความรับรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนเรื่องของนโยบายรัฐต่างๆด้วยนะครับ